สวัสดีครับ หมอเหมียนครับ หมอเหมียนซื้อหยังนี่ครับ แลงนี่
ซื้อขนมจ๊อก
ขนมจ๊อกลาดเลย ได้หยังกิ๋นแลงนี่ครับ
ว่าจิ้นหมู
นี่นะครับ จิ้นหมูแหละ แล้วกิ๋นอะหยังนะครับ
ขนมนี่นะ
ครับ หมอเหมียนมาซื้อกับข้าว
กิ๋นตี๋นไก่
รถพุ่มพวงนะครับ
นี่หนึ่งอัน
รถเล่บ้านเฮานะครับ นี่ครับ
นี่อัน
ครับ
เอานี่อัน
ไหนได้หยังครับ
ขนมจ๊อกเหรอ
ไหนครับ หนมจ๊อกเป๋นหนมจาใดครับ ลองอธิบายดูครับ
ข้าวต้มมาห่อคนเดียวละ
ข้าวต้มเดือนนะ ขนมเทียน ขนมเทียน
ครับ
ฮะ ข้าวต้ม 5 บาทเหรอ
7 บาทเจ้า สามอันซาว เจ้า
เอามีเยอะดีเยอะ 5 บาท
ไหนครับ ไหนลองเอามาผ่อหน่อยครับ ไหนครับ ลองเอามาผ่อหน่อย มันเป๋นจาใดขนมจ๊อกครับ
นี่ นี่ นี่
ครับ ลองโซกะครับ โซท่านผู้ชมผ่อกะครับ นี่นะครับ ขนมจ๊อก เอา เนื่องในงาน เนื่องในเทศกาลหยังครับ
เทียน ขนมเทียน
ครับ ออกอะหยังครับ เอาตานจาใดครับ
ขนมเทียน
บอกก็คือว่าเอาตานจาใดครับ ในเนื่องโอกาสอะหยังครับ อธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ออกพรรษา
อ๋อ
ลาพระเจ้า
ลาพระเจ้าเลยครับ ตรงกับวันตี้หยังครับ ออกพรรษาครับ
29
29 ผ่อกล้องหน่อย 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 เดี๋ยวเพื่อนๆ ตี้ประเทศลาวเปิ้นจะได้กดติดตามนะครับ ครับ เชิญครับ เชิญ อย่าไปมายืนยิ้มหนีเขี้ยวนี่ครับ <laughs> ครับ อันนี้ก๋านก๊กจีน ออกพรรษาอันผูกนะครับ นี่ครับ เนี่ย นี่ครับ
เออ
เอ๊ะ เนี่ย
จีนเขาแซมา
นี่นะ
จีนเขาแซมา เลยมาตกปูน แบ่งกั๋น
นี่ครับ
เนี่ย เขาแบ่งจีนกั๋นตี้นี่ นี่
นี่นะ แล้วหมอเหมียนจะเยียะเมนูอะหยังนี่ครับวันนี้
แก๋งฮังเล
ก็แก๋งฮังเล ครับ แก๋งฮังเล จิ๊นหยังครับ
จิ๊นหมู
จิ๊นหมูเลยครับ มีสามจั้นก่อ
มี สามจั้นอยู่ตี้ขา
โอเคนะครับ รอชมก๋านแก๋งฮังเลหำกำปู้นนะครับ รอบดึกนะครับผม
นี่ สวัสดี สามจั้นเนี่ย สามจั้น
สามจั้นนะครับ สามจั้นงามครับ อันนี้อะหยังนี่ครับ ควันเขียวๆ นี่ครับ
เออ ข้าวหอม
ข้าวหอมเลยครับ
เออ ข้าวหอม ซื้อมาจากเนี่ยเขียว
โอเคครับผม